โอเคครับเสร็จเรียบร้อยพอได้ใส่ก่อน แล้ว เฮ็ดฝ้าแล้ว จังสิมาเดินระบบไฟใหม่เบิดเลยครับ ตอนนี้พอได้ใส่ไปก่อนเพราะว่ายังทันได้เสร็จเรียบแล้วเรียบร้อย <coughs> นี่ครับ สมกบวบพ่อกำลังงาม เพิ่นบักงูเหี่ยวครับบักงูเหี่ยวใหญ่อันนี้ไว้แต่เฮ็ดแนวสุกแล้ว งูเหี่ยวเกี่ยวกระปอมเขาเรียกนะครับ ซุ่ม ไปได้กินก็เหลือหลายอยู่ เป็นใหญ่ๆพอดีได้ในผัก พี่เล็กส่งมาให้พ่อปลูกครับมี หลายอย่างครับพวกบักแตง ญี่ปุ่น บักพริกฝรั่งบักพริกหยังบุนี่ ครับงูเหี่ยว โอ้นี่บักบวบ บักบวบยาวว่าซั่นพอว่าครับมัน ใหญ่เต็มที่ประมาณหน่วยละ ว่านี่แหละครับประมาณว่าหนึ่ง เราจะพอปลูกใหม่ นี่ครับ ต้นมันฝรั่งกับ ใหญ่อยู่ตัวนี้ อืม เอ้ล่ะ ตายแล้ว มะเขือเทศครับนี่ มันฝรั่งที่อยู่แก่นี่ พ่อมันฝรั่งยังอยู่พ่อนี่ มันฝรั่ง
มันฝรั่ง
อืม
อันแล้วตัวยังเป็นหัวมันตาย
อยู่ใส่ก็บ่เห็นต้นมัน
ตัวตัวมันยัง เป็นหัวก็เป็นตายแล้ว งำพอว่า งำ
อยู่ใส่ต้นคือบ่เห็นล่ะ
นี่อยู่
มันบ่เหมาะที่เอาปลูกประเทศไทยบ่ หรือจั่งใด
หมดแล้วปลูกงำมัน
แต่ละ
มันตายแล้ว
เอา ว่ามีตัวลูก หลายตัวนะสี่หาตัวมือแล้ว พูดเห็นตัว
ผักซุ่มมันกบมันเบิด
ข้างผม เปียตายแล้วว่ามี
หอมผักอันนี้เอิ้นเราหาขี้กะปอมมาก้อยว่าหอม
หาเสร็จละ
เฮีย
แต่มันตาย
อืม น่าคุ้มหัว ใส่บุญบัดตายแล้วไม่เห็น ที่หาตัวตัวใส่หน้าบุญ มันมีตัวนะ ตายกันเกี้ยไว้แล้ว
ยำใบมันคือเหลือง
เกี้ยไปเรียน โดน
บางอีหยังบักบวบเหลี่ยม
รู้เรื่อง คนคนกินดีนะ
เฮา เนาะผมว่า
หน่อพะนาง
บวบเงี้ยพอกินด้วยหนึ่ง
ออกไป
แล้วเรียบร้อยครับภารกิจเดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆสารในผัก
ลูกโอเคแล้วในการแล้ว ต้น
นี่ครับในผัก
ป้าเนี่ยเรียน
ฮะ
ป้าน้ำอยู่เนี่ย
นี่เดี๋ยว
เห็นไหม
ในผักพี่เล็กส่งมาให้ครับ อันนี้จักผักอิหยังครับบ่ฮู้จักมีแต่ภาษาอังกฤษอ้อยต้อย
ฝน ฝนแล้วฝนตกฝนตกฝนลงบอกไฟปลูก
ซื้อแนวมากล้าหยอดหยอดเอาเด้อพ่อ
น้ำประโยชน์
อันนี้เขาเอิ้นผักอิหยัง
ครับ นั่นแหละไป
ลองดู
บ่รู้จักครับเอาอ่านออกบ่ อันนี้น่าสิคล้ายๆคล้ายๆผักกาดบ้านเฮา
ไอ้แน่ทุกสายปากวันเดิน
อันละกล่องหั่น
ฮะ
อันนี้สงสัยสิเป็นบักเขียเขีย บักเขียเขียเหลือง
ยูโรตัว นี่ไหมปักตัวต่อเข้าไปข้างหลังบ่ข้างหลังมีปัก
สายว่าสายสายที่มันเหลืออย่างนี้นะ
นี่เลย
เนื้อกล่อง อันนี้บักแตงฝรั่งครับนี่
จะหาสายอ่อน
อืม ขอหักปักไหมมันเลย
นี่บักแตงฝรั่ง
ตรงนี้
อยู่ต่อไปแล้ว
มันเป็นก็พ่วง
อันนี้บักพริก อาจจะเป็นบักพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกครับ ลองมาจ้ะ ลองไปปลูก
มากินเลย
ที่หาในบ่ จะมีเป็น
ลองเสียบไฟมันก็ได้นี่
ใน
เป็น
เม็ดแตงกวาญี่ปุ่นครับ
คำเดินคำเดินเขาเขาวัฒนะ
ไม่พอกปลูก ขอบคุณ
เอาอย่างพวกไฟมาอยู่
เสียพานะครับที่เล็กส่งมาให้
หาเย็นบ่
ใส่ไปปัก
โอเคครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ